อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูซากันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีนิทานมาให้เด็กๆได้รับฟังกันนะคะ เด็กๆคะ การพูดจาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าเราพูดจาไม่ไพเราะก็ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับเรา ไม่มีใครอยากเล่นกับเราใช่ไหมคะสำหรับวันนี้คุณครูมีนิทานที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของการพูดมาให้เด็กๆได้รับฟังกันนะคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าหนูแพรพูดเพราะเด็กๆพร้อมหรือยังคะที่จะฟังนิทานกับคุณครู ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันดีกว่าค่ะ
นิทานคำกลอน เรื่อง แพรพูดเพราะ บ่ายอากาศดีที่สนามหญ้า เด็กๆเริงร่ามาเล่นที่นี่ ดูนั่นเครื่องเล่นโดดเด่นหลายสี น่าสนุกดีมีเพื่อนมากมาย แพรชอบเหลือเกินม้าหมุนเพลินใจ แต่เอ๊ะทำไมยายเพื่อนเมินหนี เพราะแพรว่าเพื่อนใครช่วยเตือนที แพรพูดอย่างนี้ไม่ดีหรอกนะ แพรพูดไม่เพราะเพื่อนก็ส่ายหน้า ใครจะชอบล่ะ แพรว่าคนอื่น เพื่อนพากันย้ายไปเล่นไม้ลื่น เด็กๆแช่มชื่นเล่นไม้ลื่นกัน แพรจึงตามไปเล่นไม้ลื่นนั้น แต่พอเล่นกันไม่นานเท่าไหร่ แพรพูดไม่เพราะเพื่อนไม่พอใจ หยุดเล่นทันใดไม่มีใครฝืน เพื่อนต่างเปลี่ยนใจไม่เล่นไม้ลื่น ปล่อยให้แพรยืนเหงาอยู่คนเดียว ดูซิทำไมเพื่อนไม่แลเหลียว เหลือแพรคนเดียวโดดเดี่ยวจริงหนอ ไม่รู้ตัวแย่แพรพูดไม่เพราะ อยากเข้าไปง้อแต่ก็ไม่กล้า แพรเศร้าเมื่อเห็นเพื่อนเล่นชิงช้า เลิกเล่นดีกว่าถ้าเพื่อนไม่สน ไปหาคุณแม่หน้าแพรหมองหม่น เล่าเรื่องทุกคนไม่สนใจแพร คุณแม่ถามไถ่ห่วงใยดูแล คำพูดของแพรจะต้องแก้ไข ควรมองข้อดีที่มีรอบกาย พูดดีจากใจไพเราะชวนฟัง ถ้าจะว่าใครคิดใหม่ทุกครั้ง หากถูกว่าบ้างอาจนั่งน้อยใจ ขอบคุณคุณแม่สอนแพรคิดได้ แพรไม่ว่าใครพูดไพเราะดี พูดจาอ่อนหวานทุกวันทุกที่ พูดด้วยไมตรีเป็นสิ่งมีค่า แพ้เป็นที่รักนับจากนั้นมา ถ้อยคำวาจาพาเพื่อนสุขใจ พูดคำสุภาพคำหยาบไม่ใช้ เพื่อนอยากอยู่ใกล้ไม่มีบาดหมาง ถ้าเราพูดเพราะใครก็ชอบฟัง ช่วยสร้างพลังสร้างกำลังใจ สานสามัคคีโลกนี้สดใส เริ่มได้ง่ายง่ายพูดไพเราะเอย
จบกันลงไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่องหนูแพรพูดเพราะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆเห็นไหมคะว่าคำพูดเป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้าเราพูดจาไพเราะก็จะมีคนรักและอยากเป็นเพื่อนกับเราแต่ถ้าเราพูดจาไม่ไพเราะก็จะไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับเรานะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปนิทานเพียงแค่นี้แล้วมาพบกับครูได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ